สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านหัวอ่าวค่ะ มีน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ มาให้ความรู้มาสาธิตการทำถุงหอมจากสมุนไพรค่ะ เป็นถุงหอมที่ใช้ทั้งปรับอากาศแล้วก็ไล่ยุงได้ด้วยค่ะ สมุนไพรที่ใช้ก็จะมีตะไคร้หอมนะคะ เตยหอม ใบมะกรูด แต่ถ้ามีลูกมะกรูดก็สามารถใช้ผิวของลูกมะกรูดมาเป็นส่วนผสมได้ค่ะ จะทำให้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการบูรค่ะ ขั้นตอนแรกก็ซอยก่อนนะคะ ซอยทุกอย่าง แล้วก็เอามาปั่นรวมกันค่ะ
เฉพาะ ไม่ใช้แล้วมาใช้น้ำพริกโดย
อันนี้ไม่ปั่นนะคะ ก็จะทำทั้งสองอย่างเลยนะคะ ทั้งปั่นและไม่ปั่น
แป๊บนึง การบูนต้องใส่ทีหลัง เดี๋ยวจากผงจะกลายเป็นน้ำ เทไปเลยไหม
มันหกไหม
ไม่หก
อ่า มีไหมมีค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ก็ไปห้อยตามห้องได้ สัดส่วนที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นใช้อ่าการบูนสองช้อนนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดสองใบมะกรูดสามนะคะขออภัยค่ะใบมะกรูดสามแล้วก็ตะไคร้สามใบเตยสองนะคะ ก็จะเป็นถุงนี้นะคะก็จะกลิ่นมันจะอยู่นานได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ
สามอันเนี้ย
ค่ะ แล้วก็ไปใส่ไปห้อยไว้ที่ห้องนั่งเล่นตู้เสื้อผ้าห้องน้ำก็ได้ค่ะดับกลิ่นได้ดีค่ะแล้วก็กลิ่นหอม
สำหรับไว้ในห้องแอร์ แต่ตู้เสื้อผ้ากลิ่นจะหอมชื่นใจ ก็ใช้เขาเรียกอะไรนะนี่
สามสามสอง
เขาเรียกอะไรนะเนี่ย หอมระเหย
ถุงหอมปรับอากาศสมุนไพร
ถุงหอมปรับอากาศสมุนไพร
ปรับอากาศหอมระเหย จะหอมมาก ทำง่ายๆเพียงแต่ใช้ตะไคร้ ใบหอม ผิวมะกรูดใบมะกรูด แล้วมาปั่นปั่นแล้วก็ผสมด้วย
การบู
การบูน มาปั่นเสร็จก็มาใส่ถุง ลูกประคบใช้ลูก ถ้าทำลูกประคบอะนะใบนี้ไม่ใช้เลยใช้แต่ใบมะขาม แล้วว่านน้ำ รู้จักว่านน้ำไหม
ว่าน้ำเป็นไง
เนี่ยที่ที่ที่เหมือนมี
หรอ
ถ้าอันนี้ใส่ว่าน้ำมันกลิ่นก็จะออก จะไปเช็ด
นะคะ
เช็ดป้าจ้ะ
เต็มที่เลย
ทำเสร็จแล้วหอมมากเลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นของฝากของชำร่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อันนี้อันนี้ยิ่งละเอียดใหญ่